วัสดีค่ะวันนี้เราจะทำให้หูตัวเองขยับนะคะแต่ลิ้นตัวเองก็ม้วนได้แล้วก็สามารถ ทำแนวตั้งได้เดี๋ยวทำของลิ้นให้ดูก่อน ขั้นแรกคือทำแบบนี้ครับอันแรกที่เราทำได้คือม้วนลิ้น
อื้อฮือ
ต่อไปก็ทำลิ้นเป็นแนวตรงไม่แน่ใจว่าเรียกว่ายังไงแต่ ไม่ค่อยได้ทำนาน
อ่ะอีกทีนะครับ อ๋อโอเคอ่ะต่อไปค่ะ
ต่อไปคือตรงหู เดี๋ยวขยับให้ดูแต่เซนไม่รู้ว่าทำยังไงเซน ทำได้เองเลยค่ะ
ห้ามขยับสิ
อืม แต่หน้าผากทำไมถึงขยับด้วยอะคะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะลองอีกข้างหนึ่งได้ไหมคะ
อย่าขยับ
อือฮึ โอ้โฮ